สวีทบ้าง ทำงานเรื่อยๆไงเราก็เลยเอ้ยมีช่วงพักนิดนึงไปหน่อย
อ่า
เห็นเขามีแบบซ้อมภูเขาแต่ไม่มี
อ่า
ซ้อม
เขาหวานไหมคะ
เขาก็ดีค่ะเขาไม่ค่อยแสดงออก
อ่า
จะแบบขรึมๆนิ่งๆแต่ว่าการกระทำเยอะดีคือหมายถึงว่าพี่เขาเวลาแบบอยู่หน้ากล้องแล้วอยู่หลังกล้องเวลาเขาอยู่หลังกล้องเขาจะนิ่งๆแล้วก็จะเห็นมันจะมีมุมที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาดูหล่อในแบบของเขานะแต่เวลาเราเข้ากล้องเขาก็จะแบบ เป็นบ้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าได้มีเวลาอยู่ด้วยกันหลักๆคือพอไปถึงตรงนั้นปุ๊บอะมันก็มีหัวใจอะไรล้อมรอบอะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้อยู่แล้วเราไม่ใช่ของเรา <laughs> คือ บอกเขาเสมอว่าใจเย็นแล้วเขาก็รู้เขาบอกเองว่าอย่างน้อยถ้าเขาพอก็อย่างน้อย3 ปีแหละคิดว่าเราน่าจะพอรู้แต่ว่าอันนี้ไม่มีไปพักผ่อนเฉยๆคือจริงๆแล้วถ้ามันถึงเวลาเรารู้สึกว่ามันใช่จริงๆมันคือที่ไหนมันคือที่ไหนก็ได้ แต่ใจเย็นๆใจเย็นๆพอเพื่อนก็อยากตีดัตตี้ที่แต่งงานแบบเพื่อนไปอ่ะอันนั้นมันก็ไม่รู้นะมันก็ เอาอยู่ดีก็มาเบลอปรึกษาแม่ก่อนปรึกษาแม่ก่อนใจเย็นๆแล้วยังอยากทำงานทำการอะไรอย่างงี้แต่ที่ไปอยู่ทุกวันนี้ก็คือ happy มากค่ะดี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 นี่ก็มาดู เดี๋ยวมาดูคิดว่าตอนนี้ไม่รีบค่อยๆรอก่อนทำงานก่อนทุกครั้งที่บอกว่าให้บ้านให้รถคือบ้านก็คือมีหนี้ รถก็คือมีหนี้อะไรที่ไม่มีหนี้ก็คือไม่เคยให้ ถูกต้องแค่นั้นเองเขาเล่นมุก ส่วนใหญ่ก็แบ่งเองพวกหนูคือเงินใครเงินมันชัดเจนแบ่งแยกกันชัดเจนใครหามาคนนั้นเป็นคนใช้ใครหามาคนนั้นเป็นคนใช้ แต่แค่มีแบบช่วยบอกว่าเฮ้ยอะโปะบ้านหน่อยค่ะคุณพี่อะไรอย่างเงี้ยให้มาเหรอคะมีหนี้หรือเปล่าล่ะ ถ้ามีหนี้ก็อ่ะพักก่อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราก็ของใครของมันดีกว่าจะได้สบายใจ